T-14 Armata ปี 2026 รถถังสุดล้ำจากรัสเซียที่ทั่วโลกจับตามอง วันนี้ Full Gass จะพาทุกคนไปเจาะลึกเจ้าเครื่องจักรสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่จากแดนหมีขาว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก T-14 ยังคงรูปลักษณ์ที่ดุดันหน้าตาคมเข้มตามสไตล์รัสเซียแต่ในรุ่นปี 2026 นี้มีการปรับปรุงวัสดุเกราะภายนอกให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ใช้เกราะแบบใหม่ที่เรียกว่า มาลาฮิต ซึ่งเป็นการรวมชั้นเกราะหลายชั้นที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและแรงเจาะจากกระสุนเจาะเกราะขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นที่สุดของ T-14 ที่ทำให้ต่างจากรถถังรุ่นอื่นในโลก ก็คือการที่ห้องขับเคลื่อนทั้งหมดของพลขับจะอยู่ภายในแคปซูลเกราะนิรภัย ซึ่งอยู่แยกจากป้อมปืนอย่างชัดเจน โดยในปี 2026 ระบบนี้ถูกพัฒนาให้มีระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์อัจฉริยะมากขึ้น ตอบสนองต่อคำสั่งอย่างรวดเร็ว และมีความแม่นยำสูง อาวุธหลักยังคงเป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบเรียบลำกล้องซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังได้จากภายในลำกล้องเลยทีเดียว แต่ในเวอร์ชัน 2026 นี้ได้มีการปรับปรุงกลไกภายในลำกล้องให้ทนความร้อนสูงขึ้น ยิงได้ต่อเนื่องแม่นยำกว่าเดิม ระบบป้องกันของ T-14 ปี 2026 นั้นถือว่าเป็นระดับสุดยอด โดยมีทั้งระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่เรียกว่าอัฟแกนิสซึ่งสามารถตรวจจับและยิงทำลายขีปนาวุธ หรือ RPG ที่ยิงเข้ามาได้ทันทีรวมไปถึงระบบเรดาร์แบบ AESA ที่ติดรอบคันช่วยให้รถถังสามารถมองเห็นเป้าหมายในระยะไกล และยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับยานพาหนะอื่นในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนภูมิประเทศขรุขระ ระยะทางวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ถัง ระบบควบคุมการยิงใน T-14 ก็ถือว่าไฮเทคมากมีระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ พร้อมระบบแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พลขับสามารถตรวจสอบสถานการณ์สนามรบผ่านจอภาพแบบ 360 องศา และยังสามารถสั่งยิงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีหลังจากล็อกเป้า และที่สำคัญรถถัง T-14 ปี 2026 ยังรองรับระบบไร้คนขับโดยสามารถทำงานในรูปแบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งทางรัสเซียคาดว่าจะสามารถพัฒนาให้ทำงานแบบไร้คนขับได้อย่างสมบูรณ์ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งถ้าเป็นจริงจะถือเป็นการเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามภาคพื้นดินไปอย่างสิ้นเชิง แม้จะยังมีข้อกังขาเรื่องจำนวนที่ผลิตจริงและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า T-14 Armata คือรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกตอนนี้ ด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคการป้องกันระดับสูงและพลังทำลายที่เหนือชั้น และนี่คือทั้งหมดของ T-14 รุ่นปี 2026 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Full Gass แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับเต็มพลังไม่ต้องยั้งที่ Full Gass.